สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีมา test ก่อนส่งนะครับ ของคุณพี่ สมประสงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สั่งกล่องใหญ่มานะครับนะเป็นอ่ากล่องใหญ่นะครับ มีเสียง อ่าสายเสียงเสียบ เอ วี เอ็กซ์ ออกไปที่ลำโพงบลูทูธได้หรือลำโพงคอมได้นะครับ โอเค ตรงนี้เสียบวิทยุได้หนึ่งเครื่องนะครับ เหลืองเหลืองเป็นเป็นหูฟังนะครับ เป็นถ้าวิทยุท่านข้างบนรูเล็กอ่ะเป็นหูฟังก็ใช้แจ็ครถใส่ไปได้เลยครับ ข้างล่างสีแดงนะครับ เป็นไม้นะ ถ้าเจอสลับกันข้างบนเป็นไม้ท่านก็ถอดเอาแจ็ครถไปเสียบสีแดง แล้วก็สีเหลืองมาเสียบข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมทำแจ็คให้ตรงนี้ให้พี่ไปด้วยนะครับนะเป็นแจ็คแบบเสียบแบบเอ่อไม้นอกเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาทดมาฟังเสียงกันจากห้องกู้ภัยนะครับ นะพี่นะ ผมเปิดทีละเครื่องแล้วกันนะ ผมปิดเครื่องนี้ก่อนนะ ผมไม่เปิดเครื่องนี้ ผมเปิดเครื่องนี้ก่อนนะครับ เปิดนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับพี่นะ อ่า ผมกด กดแล้วนะครับ กดข้อความย้อนหลังแล้วนะครับนะ เสียงส่งออกพร้อมกันนะสองเครื่องนะครับ โอเค ผมมาฟังช่องห้าสิบห้าก่อนนะครับ เปิดเสียง
เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดหนึ่งห้า วิไลแก้วอายุประมาณ
โอเคนะครับ โอเค ผมมาฟังอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ช่องห้าสิบห้านะ อันนี้ช่องหกสิบนะครับอ่าโอเค เปิดครับ
ยนต์ยามาฮ่านูโวอีลิแกนสีดำคาดแดง จักรยานยนต์ยามาฮ่านูโวอีลิแกนสีดำคาดแดง แผ่นป้ายทะเบียนออ่างกไก่จอจาน
โอเค เดี๋ยวพี่จะฟังสองช่องเลยอะครับ
ห้าศูนย์
มันก็จะไม่รู้เรื่องนะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ก็ปิดสักเครื่องหนึ่งปิดสักช่องหนึ่งก็ได้ครับอ่าโอเคนะครับ โอเค ส่งออกจาก Zello ผ่านกล่องเข้าวิทยุสื่อสารได้สองเครื่องนะครับ ส่งออกไปพร้อมกันทั้งสองช่องเลย โอเค เดี๋ยวผมหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมากดคีย์นะครับ จากตัว วิทยุสื่อสารนะผมปิดแล้วนะ ตัดไปแล้วนะครับ ผมจะกดทีละช่องก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวมันจะสะท้อนหากันนะครับ ผมจะกดจากห้อง Zello นะครับนะ ตรงนี้นะ ห้อง Zello นะครับ กดจากวิทยุสื่อสารนะครับ ห้อง Zello นะครับ พี่อย่าลืมเปิดบล็อกนะครับ อืม อ่ะเริ่มที่ช่องห้าสิบห้าก่อน ผมปิดตัวนี้ก่อน นะครับ ช่องห้าสิบห้านะ กดคีย์นะครับ นั้นแนะนำนะครับ พี่ไปรับผึ่งได้พี่ได้ไปพี่ปกติพี่พี่ต้องปิดหมดใช่ไหมนะครับ พี่เร่งเสียงขึ้นมานิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะ โอเค เปิดอย่าลืมเปิดบล็อกสีฟ้านะครับนะ โอเค กดคีย์ห้องสิบห้าห้าสิบห้าครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าผมกดคีย์ผิดครับ ต้องเป็นช่องเอ่อหกสิบครับ โอเคผมเดี๋ยวผมขอตั้งใหม่ นะครับ ผมขอตั้งใหม่ สักครู่ครับ สักครู่ นะครับ ไม่ได้ตั้งสิ เปิดช่องนี้เลยนะครับหกสิบอ้าโอเคนะครับ ผมเปิดนะหยิบผิดเครื่องผิดเครื่องเยอะครับ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test test
Test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test test
โอเคไหนรอยรอบครับ Test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test test
Test test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test test
โอเคนะครับนะห้องหกสิบผ่านนะครับพี่นะ โอเคนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมมา test ช่องห้าสิบห้าบ้างปิดก่อนตรงนี้นะครับจะได้สัญญาณไม่ชนกันนะครับเปิดตัวนี้นะครับช่องห้าสิบห้า เปิดเร่งเสียงขึ้นมาหน่อยพี่นิดนึงนะครับโอเคนะครับช่องห้าสิบห้าครับทดสอบครับ จากตัวนี้นะ test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test test
Test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ test test
นะครับโอเคนะครับผ่านนะพี่นะจากเอ่อวิทยุผ่านกล่องไอ้วิทยุเข้าวิทยุผ่านกล่องเข้า Zello จาก Zello ผ่านกล่องเข้าวิทยุส่งหาวิทยุนะครับโอเคนะครับนะผ่านนะครับทดสอบของคุณพี่ สมประสงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเตรียมรับสินค้านะครับสั่งกล่องไซส์ใหญ่มาใช้วิทยุได้สองเครื่องนะครับส่งออกพร้อมกันได้พร้อมกันสองเครื่องเวลาเข้าเข้าคนละทีนะครับเพราะมันเป็นคนละช่องคนละช่องครับแต่ความถี่เดียวกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ